มาดูนะครับผม เอ็กซ์ แอล เอส ตัว cab นะครับใน Ford Next Gen คันหนึ่งเนี่ยนะครับใหม่ๆเนี่ยเขาเติมอะไรบ้างนะครับผมที่สามารถเติมได้เนาะอย่างคันนี้นะฮะเติมอะไรไปบ้างนะฮะไปดูนะฮะคันนี้นะครับผมเติมพับกระจกออโต้นะครับพร้อมไฟสองพื้นนะนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม แล้วก็พับออโต้นะครับมาดูนะ สามารถกดพับออโต้ได้นะครับของเดิมนะครับมันปรับไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับพับออโต้ไม่ได้เห็นไหมอันนี้คือสามารถกดพับออโต้ได้หรือว่าเวลาล็อกนะครับล็อกรถนะครับที่หน้าอ่าที่รีโมทเนี่ยนะครับตัวกระจกมันก็จะพับให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยนะครับผมอ่ะคันนี้นะครับ คันนี้เพิ่มลำโพง center บี แอนด์ โอ แท้นะครับพร้อมฝาครอบครบชุดนะครับไม่ต้องรื้อไม่ต้องแกะยูแดงทั้งสิ้นนะครับฝาอ่าสาย Y socket นะครับพร้อมกับลำโพงเสา A บี แอนด์ โอ แท้นะครับของ Raptor วี หก นะฮะมีโลโก้ บี แอนด์ โอ ตรงนี้เลยนะครับพร้อมกับมือจับสีดำนะฮะกลมกลืนนะครับสวยงามนะครับผม นี่เห็นไหม อ่าซ้ายขวาเลยนะครับลำโพงเสา A บี แอนด์ โอ พร้อมมือจับสีดำนะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะเพิ่มเซ็นเซอร์ลมยางแท้เห็นไหมฮะเซ็นเซอร์ลมยางแท้นะครับของ Ford เลยนะครับเวลาเซ็นเซอร์อ่อนกว่าเวลาลมยางอ่อนกว่ายี่สิบห้าปอนด์จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ครับเป็นดอกบัวสีส้มนะฮะ อ่าแล้วก็เราก็สามารถที่จะเข้าไป จัดเก็บลมยางได้นะฮะนี่เห็นไหม จัดเก็บลมยางได้กดโอเคค้างไว้นะครับเพื่อจะเก็บลมยางนะครับ แค่นี้เองสวยงาม แล้วก็กลับไปที่หน้า My View เซ็นเซอร์ลมยางเรียบร้อย นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ อ่าคันนี้นะครับเปิดโหมดสปอร์ตนะครับผมใช้งานได้จุกๆเลยเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมอัตราเร่งแรงต้นมาไวนะครับผมขับสนุกขึ้นนะครับผม หรือจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้สามารถเปลี่ยนโหมดที่หน้าจอได้เลยนะนะครับหรือจะเปลี่ยนโหมดตรงปุ่มเดิมก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ เห็นไหมกดสปอร์ตขึ้นมา เท่ๆแบบนี้นะแรงๆนะครับไม่ต้องใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะฮะ นะคันนี้นะครับจาก เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตอนนี้จะเป็น Wildtrak แล้วนะนี่จัดเต็มมากนะครับอ่ะโอเค นะครับผม นะของแท้นะครับผมทุกชิ้นนะฮะเบิกศูนย์ทุกชิ้นนะฮะสนใจทักมาฮะศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หกช่างตู่ครับ